มาดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในมาเลเซียมาดีกว่านะคะที่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยหนักหน่วงมากจริงๆ เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะมีผู้ติดเชื้อเนี่ยมากถึง เก้าพัน คนค่ะ ล่าสุดนะคะหลิวเต๋อหัวก็ออกมาให้กำลังใจชาวมาเลเซียด้วยละค่ะ สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะที่ประเทศมาเลเซียในตอนนี้เนี่ยถือว่ายังคงน่าเป็นห่วง เนื่องจากในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะมีผู้ติดเชื้อวันเดียวเนี่ยสูงสุดมากกว่า เก้าพัน คนค่ะ จนล่าสุดนะคะรัฐบาลได้ประกาศล็อกดาวน์ทั่วประเทศไปแล้ว ซึ่งหลิวเต๋อหัวนะคะก็ได้ส่งกำลังใจไปยังประชาชนชาวมาเลด้วยการโพสต์ข้อความผ่านทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของหลิวเต๋อหัวนะคะ โดยซูเปอร์สตาร์หนุ่มตลอดกาลชาวฮ่องกงเนี่ยได้บอกกับชาวมาเลเซียว่าขอให้รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดี ขอให้อดทน เพิ่มความระมัดระวังกันให้มากๆ รวมถึงขอให้ทุกๆคนและทุกภาคส่วนร่วมมือร่วมใจกัน ต่อสู้กับวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ให้ดีที่สุดค่ะ
หลิวเต๋อหัวนะครับบอกว่าสำหรับเขาแล้วชาวมาเลเซียก็เป็นเหมือนพี่น้องกัน เนื่องจากแคโรลจูหรือว่า Chu Lai chien ภรรยาของเขาก็เป็นชาวมาเลเซียครับ และ Hanna ลูกสาวก็มีเชื้อสายของชาวมาเลเซียด้วย ส่วนการล็อกดาวน์ทั่วประเทศเป็นเวลา สอง สัปดาห์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ที่ทางรัฐบาลมาเลเซียประกาศเนี่ยนะครับหลิวเต๋อหัวเข้าใจดีว่าเป็นเรื่องยากในการใช้ชีวิตแต่การทำสมาธิแล้วก็การหางานอดิเรกทำก็น่าจะช่วยให้สบายใจขึ้นได้บ้าง สุดท้ายนี้ครับหลิวเต๋อหัวได้บอกกับชาวมาเลเซียทุกคนว่าขอให้อย่าหมดกำลังใจ เพราะพระเอกหนุ่มซุปตาตลอดกาลคนนี้จะคอยเป็นกำลังใจให้เสมอครับ
เห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยก็เรียกว่าตกใจแล้วนะคะ ผู้เสียชีวิตเนี่ยตกใจกว่านะพี่ปุ่นวันเดียวเนี่ยเกือบหนึ่งร้อยคนเลยนะคะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอส่งกำลังใจให้กับชาวมาเลเซียทุกคนเนี่ยก็ถือว่าเป็นเพื่อนบ้านที่น่ารักของไทยด้วยนะ
ครับผมก็ขอให้สถานการณ์ดีขึ้นนะครับ